ทีมชาติชุดใหญ่ทุกคนนะเราก็จะเป็นการอุ่นเครื่องวันที่ 24 27 ก็กับเนปาลใช่ไหมคะแล้วก็สุรินามนะเนปาลก่อนเนี่ยแล้วก็สุรินามนี่เก่งนะเขาบอกมันคล้ายๆกับเป็นดัชเยอะมากใช่ไหมเก่งมากนะเพราะว่าเป็นตัวลูกครึ่งที่เล่นในต่างประเทศเยอะมากนะคะก็โอเคเราก็มีลูกครึ่งเยอะนะที่หน้าตาดีที่สุดก็หนีไม่พ้นคนท่าเรือหรอกไม่ว่าจะเป็นฟิลิปโรเลอร์หรือเควินดีโรตัมหน้าตาดีมากวันนี้ไม่มีอะไรนะคะก็เป็นวันเบาๆที่มาเจอกันนะคะก็จะขอแต่งตั้งกัปตันทีมนะคะทีมชาติที่จะมาเล่นในการอุ่นเครื่องเนี่ยเนื่องจากว่าเราเล่นที่สนามชลบุรีแล้วก็ที่ BG นะคะก็คิดว่าเป็นแมตช์ที่คนไทยให้ความสำคัญมากนะคะแต่ก็คงจะไม่สำคัญเท่าการแข่งขันซีเกมที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภารวมทั้งการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถานนะคะก็เชื่อว่าในการเก็บตัวไม่กี่วันเนี่ยน้องๆทุกคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาแทบจะไม่มีใครที่เข้ามาใหม่มีใครบ้างที่เราเรียกเข้ามาใหม่นอกจากเควินและมีใครอีกคะน้องใครหน้าตาดีมากใครอ่ะเธอแนะนำน้องมาจากหนองบัวคนหนึ่งค่ะชวนเจอพี่เบาๆนิดนึงนะพี่พูดเล่นเต็มที่ค่ะก็ขออันนี้นะคะก็เลยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะก็จะขอแต่งตั้งธีราทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีมชาติชุดนี้นะคะพี่อุ้มค่ะเชิญค่ะถอดหน้ากากก็ได้ค่ะอุ้มเขากำลังประกาศกัปตันทีมนะคะก็หวังว่าอุ้มนะคะจะอุ้มจะทำหน้าที่เก็บชัยชนะแล้วก็เล่นให้ได้สนุกนะคะเป็นการเล่นโชว์ศักยภาพของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากซูซูกิครับที่เรายังไม่ได้เจอกันมานานนักนะคะ Together กันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คิดถึงเพื่อนๆหลายคนที่ยังบาดเจ็บอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นบอยฉัตรชัยบุตรพรหมตองกวินนะคะแล้วก็ยังเอลิสดอลเลาะนะคะแล้วก็เจชนาทิพย์ก็โทรมานะก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราที่นี่ทุกคนนะคะก็ยังมีอีกหลายคนนะที่มาไม่ได้นะคะอย่างกันธนวัฒน์นะคะก็พี่ก็เชื่อว่าชุดนี้ก็น่าจะเป็น best team นะคะที่เราอุ่นเครื่องเพื่อที่ว่าการเลื่อน ranking มันก็อาจจะยากเนื่องจากว่าเป็นทีมที่มี ranking ต่ำกว่าเราถูกไหมคะ To bring up the ranking is quite difficult or it's still of course it's still FIFA Day so it's นะคะก็ยังจะช่วยทำให้ ranking เราดึงขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ได้เจอกันเต็มๆที่อุซเบกิสถานนะขอบคุณมากค่ะค่ะ ไปมาเดียวกัน
ครับก็ เต็มที่ครับสองเกมก็ หวังว่าจะ ได้รับชัยชนะทั้งสองเกมครับ
เล่นชลบุรีนี่มั่นใจแค่ไหนคะว่าจากการที่คุณเคยเป็นดาวรุ่งตอนที่เล่นอยู่ชลบุรีจน BG ซื้อตัวคุณมาเนี่ยคุณมั่นใจแค่ไหนคะในการเล่นชลบุรีพี่อุ้มถาม
ก็มั่นใจ100%ครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนคอยช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับ
เออ